เกิดเหตุระทึกกับขบวนรถอารักขาของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับมีรถพุ่งเข้ามาชนเมื่อคืนนี้ครับ ทำเนียบขาวเปิดเผยว่าเหตุระทึกนี้เกิดขึ้นตอน 20:07 น.เมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นโดยขบวนรถอารักขาของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐถูกรถยนต์คันหนึ่งพุ่งชน ในช่วงที่เกิดเหตุประธานาธิบดีไบเดนและนางจิลไบเดนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเพิ่งจะออกมาจากสำนักงานใหญ่การหาเสียงที่เมืองเวลมิงตันรัฐเดลาแวร์หลังเสร็จสิ้นการกินอาหารร่วมกับสมาชิกในทีมหาเสียงและให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบริเวณนั้น ส่วนรถที่ขับมาพุ่งชนเป็นรถยนต์สีเงินติดป้ายทะเบียนรัฐเดลาแวร์หลังเกิดเหตุรถพุ่งชนดังกล่าวเจ้าหน้าที่ได้นำตัวประธานาธิบดีไบเดนและภริยาไปขึ้นรถและออกจากที่เกิดเหตุทันทีทั้งคู่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ ขณะที่รถที่ขับมาชนนั้นได้รับความเสียหายบริเวณกันชนบ้างครับ คนขับรถก็ถูกหน่วยอารักขาควบคุมตัวหลังเกิดเหตุทันทีซึ่งคนขับก็ไม่ได้มีท่าทีขัดขืนแต่อย่างใดขณะนี้ยังไม่มีการเปิดเผยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากอุบัติเหตุจริงๆหรือว่ามีแรงจูงใจอื่นครับ